สวัสดีครับ วันนี้ทางเพจของเราก็จะมารีวิวหลอดไฟนีออนโซลาร์เซลล์สองรุ่นนะครับ รุ่นนี้จะเป็นรุ่น เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ ให้มาพร้อมอุปกรณ์ติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์นะครับ อีกรุ่นหนึ่งจะเป็นรุ่น สองพัน วัตต์นะครับ ให้มาพร้อมกับแผงโซลาร์เซลล์แล้วก็อุปกรณ์ติดตั้งเหมือนกันครับ โดยทั้งสองรุ่นนี้นะครับก็จะมีอุปกรณ์ติดตั้งนะ มีรีโมทนะครับ แล้วก็มีน็อตนะครับ บวกถ่านให้พร้อมใช้งานนะครับ หลอดไฟเขาเนี่ยเป็นหลอด แอล อี ดี นะครับ การใช้งาน ห้าหมื่น ชั่วโมงขึ้นไปเลยทีเดียว เดี๋ยวเราไปดูรีวิวความสว่างกันครับ ผมจะทดสอบกับไฟนีออนบ้านนะครับ ไฟนีออนบ้านเนี่ยขนาด สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ เดี๋ยวผมเปิดไฟไฟนีออนให้ดูครับ ทันทีเปิดไฟนะครับ อันนี้เป็นไฟนีออนครับ ปกตินะครับของไฟบ้านนะครับ ดูความสว่างก่อนนะครับ แล้วเราลองมาเปรียบเทียบกันครับ เดี๋ยวผมลองปิดไฟนะฮะ แล้วก็ลองเปิดไฟนีออนโซลาร์เซลล์นะครับ เห็นไหมครับว่าความสว่างใกล้เคียงกันเลยนะครับ เป็นรุ่นที่แนะนำนะครับ ใช้งานได้จริงนะครับ ติดสว่างยาวนาน แปดถึงสิบสอง ชั่วโมงเลยทีเดียวครับรุ่นนี้ เพราะว่ารุ่นนี้นะครับของเราคัดมานะครับ เป็นแบตเตอรี่ลิเธียมแท้นะครับ จึงทำให้ตัวของเขาใช้งานได้ยาวนานมากเลยครับ เหมาะมากที่จะมีไว้ติดบ้านนะครับ ติดทางเดินนะฮะ หรือว่าใช้ในบ้านก็ได้ครับ และที่สำคัญนะครับ รุ่นนี้นะครับ การกันน้ำเขานะค่อนข้างที่ดี หมายความว่ารุ่นนี้สามารถตากแดดตากฝนได้นะครับ อันนี้ผมทดสอบให้ดูเฉยๆนะครับ ว่าตัวของเขาเนี่ยสามารถกันน้ำนะครับ แต่ไม่แนะนำให้เอาไปจุ่มน้ำแบบนี้นะ อันนี้ผมทดสอบให้ดูเฉยๆครับ แล้วก็อันนี้เป็นรุ่นเล็กนะครับ เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ครับ